วงการหมอลำคึกคัก เฮียหน่อยปลุกสามหมอลำเสือหลับให้กลับมายิ่งใหญ่อีกเทื่อหนึ่งในฤดูกาลหน้าบ่หวั่นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ช่วงนี้วงการหมอลำนับเวลาถอยหลังปิดฤดูกาลแต่หมอลำที่ปิดฤดูกาลไปแล้ว ช่วงนี้ก็มีหลายวงคือกัน รวมทั้งวงรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ที่ปิด ฤดูกาลไปเรียบร้อยว่ากันว่าฤดูกาลที่ผ่านมา กับปัญหาโรคโควิดเฮ็ดให้หมอลำเก่าแก่รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์แทบสิบ่มีงานเลยในช่วงปีที่ผ่านมา จนปิดฤดูกาลไปซื่อๆแต่กลับมาคึกคักอีกเทื่อหนึ่งมีการฟอร์มทีม จัดเวทีใหม่ ฉากแสงสีเสียงจัดโชว์ใหม่ตลอดถึงรับศิลปินเข้ามาในคณะกันอย่างคึกคักจากการไปตรวจสอบเป็นหยังคือกลับมา คึกคักอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่หลับไหลไปยาวนานคือกันหมอลำระดับ ตำนานที่มีประวัติศาสตร์ หรือตำนานเก่าแก่ของคนอีสานว่ากันว่าเป็นแทบสิเป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นหมอลำที่ อายุเก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานแต่ข้อด้อยของรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์คือปรับโตบ่ทันในหมอลำยุคปัจจุบัน ที่ต้องอาศัยสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ ในการเข้าถึง FC ก็เป็นจุดด้อยของรัตนศิลป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่การเข้ามาของเฮียหน่อยที่แฟนๆเห็น ฝีไม้ลายมือในการ ปลุกปั่นวงเสียงอีสาน จนมีกระแสในสื่อรับงานกันยาวเหยียดในฤดูกาลนี้และการยกเลิกสัญญากับเสียงอีสานของเฮียหน่อยและการเข้ามาเฮ็ดวง รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ จากการสอบถามกูรูทางด้านหมอลำบอกว่าการเข้ามาของเฮียหน่อย เริ่มต้นจากสัญญาใจยังบ่มีสัญญาหยังกันกับรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์แต่การมาปลุกฟื้นหมอลำเสือหลับอย่างรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ของเฮียหน่อยการฟ้อนทีมการจัดเวทีใหม่ฉากแสงสีเสียงระบบเสียงใหม่เป็นการอาศัยแบรนด์เก่าแก่ของ หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ให้กลับมา คึกคักอีกเทื่อนึง ก่อนสิไปเริ่มฤดูกาลหมอลำในฤดูกาลหน้า ด้วยฝีไม้ลายมือ เป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จในการเฮ็ดธุรกิจ แต่การเข้ามาเฮ็ดหมอลำก็บ่เป็นเชิงธุรกิจอย่างเต็มโต อาศัยใจฮัก ในศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสาน อยากเห็นรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ที่เป็นหมอลำเก่าแก่ กลับมายิ่งใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง ในฤดูกาลต่อไป ถึงสิปิดฤดูกาลไปแล้วก็ยังเห็นมีการซ้อมของแดนเซอร์ การเข้ามาซ้อมของพระเอกนางเอก หรือการจัดชุดโชว์ ระบบเวทีฉากแสงสีเสียง เห็นความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อาศัยประสบการณ์จากการทำธุรกิจการตลาด การอาศัยสื่อในยุคปัจจุบัน และการร่วมมือกันระหว่างรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์กับนักธุรกิจรุ่นใหม่อย่างเฮียหน่อย ที่มีฝีไม้ลายมือในการเฮ็ดการตลาด การ เข้าถึงสื่อโซเชียลยุคใหม่ กับอาศัยแบรนด์ หมอลำยุคเก่า ที่มีฝีไม้ลายมือในการ ร้องลำ การจัดโชว์ ลำเรื่องต่อกลอน ก็ผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน ฤดูกาลต่อไป ก็สิเห็น หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ โตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด ว่ากันว่าบ่แม่นแต่รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ที่เฮียหน่อยสิเข้ามาปลุกปั้น วงหนูภารวิเศษศิลป์อีกวงหนึ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลง หลังจากร่วมมือกันกับเฮียหน่อย มีศิลปินไหลเข้าไปในวงหนูภารกันอย่างต่อเนื่อง และอีกวงหนึ่ง นกยูงทองที่มีประวัติศาสตร์ อันยาวนาน ถ้าคน 40 ปี 50 ปีขึ้น ถ้าเอ่ยถึงวงนกยูงทอง แทบสิฮู้จักกันทุกคน ถ้าเป็นคนอีสาน ฤดูกาลต่อไป สิเห็นการก้าวกระโดดอย่างผิดหูผิดตาของหมอลำ คณะใหญ่ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของภาคของคนอีสาน ด้วยความเป็นหมอลำเก่าแก่ อาศัยแบรนด์เก่า มีสตอรี่ กันมายาวนาน ผสมกลมกลืนกับ การตลาดยุคใหม่ของเฮียหน่อย ก็ต้องติดตามกันเบิ่งต่อไป ว่าสิไปโลดส่ำใด คือกันกับวงเสียงอีสานที่เฮียหน่อยเคยโชว์ฝีมือไว้แล้ว ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ